ครับ เจ้ายุงเนี่ยมันร้ายจริงๆนะครับ เมื่อมันวางไข่แล้ว จะใช้เวลา 2-3 วัน ไข่ก็จะกลายเป็นลูกน้ำ และใช้เวลาอีก 4-5 วัน พัฒนาจากลูกน้ำเป็นตัวโม่ง และอีก 1-2 วัน มันก็จะเติบโตเป็นยุงเต็มตัว และยุงหนึ่งตัวก็มีอายุประมาณ 4-6 สัปดาห์นะครับ อ้าว เจ้ายุงลาย มันบินหนีไปแล้วครับ ถ้าอย่างนั้นเราตามไปดูชีวิตของมันกันเถอะครับ เอ๊ะนั่นเจ้ายุงร้าย มันกำลังจะบินเข้าบ้านคน มันคงจะหิวแล้วเริ่มออกหากินแล้วล่ะครับ
โอ้ยมันหนาวจังเลย เฮ้ย หนาว โอ้ย โอ้ย
อ้าวนิดหน่อย หนูเป็นอะไรจ๊ะ
คุณแม่หนูหนาวมากเลยค่ะ
ไหนไหนดูดิเดี๋ยวแม่จับ โอ้ไข้ขึ้นสูงนะลูก
คุณแม่ คุณแม่ดูสิมันมีจุดอะไรขึ้นเต็มไปหมดเลยก็ไม่รู้อ่ะ
ไหนแม่ดูสิ โอ้ยทำไมจุดช้ำจังเลยอะลูก หนูไปทำอะไรมาจ๊ะ
ไม่รู้ค่ะคุณแม่หนูรู้สึกว่าหนู ปวดหัว ตัวหนาวอ่ะ
เอ๊ะอาการแบบนี้นะแม่สงสัยว่า คงจะเข้าข่ายเป็นไข้เลือดออกหรือเปล่าปะเดี๋ยวแม่พาหนูไปโรงพยาบาลนะ ปะ
ค่ะคุณแม่ไปกันเถอะค่ะ
ไปอาบน้ำแต่งตัวกันนะลูกปะ
ค่ะ คุณแม่คะหนูหนาว
โอ้ยหนูใจเย็นๆลูกเดี๋ยวแม่จะพาไปโรงพยาบาลนะใจเย็นๆ
ไม่ไหวแล้วค่ะคุณแม่ หนาว
ใจเย็นๆเดี๋ยวก็เจอหมอแล้ว นะแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ไข้สูงเลยลูกฉัน ไปแป๊บนึงนะ ถึงโรงพยาบาลแล้วไปหาคุณหมอกันนะลูก สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ค่ะฉันพาลูกมาหาหมอค่ะลูกฉันเป็นอะไรไม่รู้อะค่ะคุณหมอหนาวสั่นแขนก็มีจุดแดงๆเต็มแขนเลยค่ะ
มีอาการมาประมาณกี่วันแล้วอะคะ
หนูเป็นมา3 วันแล้วค่ะคุณหมอ
ไหนเล่าอาการให้คุณหมอเขาฟังสิลูก
หนูรู้สึกปวดหัวแล้วก็ไอแล้วก็มีผื่นอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยค่ะคุณหมอหนูจะเป็นอะไรไหมคะ
ไหนหมอขอดูหน่อยเนาะโอ้ไม่ได้จุดแดงๆเต็มเลยดูสิไข้ก็สูงเชียวคุณแม่ได้ดูแลเช็ดตัวลดไข้ให้น้องไหมคะ
เช็ดตัวทุกวันนะคะคุณหมอคะให้ยาไปแล้วด้วยค่ะแต่ไข้ไม่ลงเลยอะค่ะ
อ๋อหมอว่าอาการเบื้องต้นขนาดนี้มีจุดแดงเต็มแขนอย่างนี้ยคงจะเป็นไข้เลือดออกแล้วล่ะค่ะค่ะเดี๋ยวคุณหมอจะมีวิธีการแนะนำแล้วก็ให้คุณแม่นะคะดูแลน้องให้ดีๆนะคะให้ช่วงนี้ก็ให้แนะนำรับประทานอาหารที่อ่อนเนาะแล้วก็ เดี๋ยวหมอจะมีวิธีการป้องกันที่จะห่างไกลจากโรคไข้เลือดออกอีกครั้งหนึ่งเพื่อไม่ให้กลับมาเป็นซ้ำนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ลีนจะพาทุกๆท่านไปพบกับวิธีง่ายๆ ให้ห่างไกลจากโรคไข้เลือดออก
โอ้ย
ตามหลักปฏิบัติการ 5 ป.ของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขกัน ป.ที่ 1 ป.ปิดฝา เราต้องปิดฝาถังน้ำหรือภาชนะเก็บกักน้ำทุกชนิดด้วยตาข่ายและปิดฝาให้มิดชิด เพื่อไม่ให้ยุงลายบินเข้าไปวางไข่ได้ ป.ที่ 2 คือ ป.เปลี่ยนน้ำ เราต้องเปลี่ยนน้ำแจกัน หรือภาชนะที่มีน้ำปริมาณไม่มากทุกๆ 7 วัน เพื่อเป็นการกำจัดลูกน้ำยุงลาย เข้าใจไหม ป.ที่ 3 คือ ป.ปล่อย ปล่อยอะไรรู้ไหมจ๊ะ
ไม่รู้ไม่ชี้
ก็ปล่อยปลาที่กินลูกน้ำเป็นอาหารยังไงล่ะ ปล่อยลงในอ่างบัว หรือสระน้ำขนาดใหญ่ ดูสิกินใหญ่เลยอะ <laughs> ป.ที่ 4 ป.ปฏิบัติ เราต้องลงมือกำจัดลูกน้ำยุงลายและทำตามข้อปฏิบัติต่างๆ อย่างสม่ำเสมอนะจ๊ะ
ไม่เห็นไม่สนเลย
ป.ที่ 5 ห้ามลืมเด็ดขาดคือ ป.ป้องกัน เราต้องป้องกันตัวเองจากยุงลาย ด้วยการใช้โลชั่นทากันยุง ที่ผ่านการทดสอบแล้วว่าปลอดภัย ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองผิว มีประสิทธิภาพในการป้องกันยุงได้ยาวนาน มานี่จ้ะ เดี๋ยวพี่ทาให้
เฮ้ยอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยเสียเวลาเล่นน่ารำคาญเฮ้ยห้าปอปวนอะไรกันน่าเบื่อที่สุดไม่เห็นต้องทำเลย ดีแน่ ปอปิดเหรอปอเปิดฝาทิ้งไว้สิเลยฮ่าฮ่าฮ่า เย้ เย้ เฮ้ยนั่นยุงนี่นะบินมาแล้ว
เอ๊ะดูสิครับ 6 วันผ่านไปเจ้าเด็กชายจอมซนก็เริ่มมีอาการป่วย
พี่บอกแล้วว่าให้ระวังโรคไข้เลือดออก เนี่ยเป็นไข้เลือดออกแน่ๆเลย เพราะอาการส่วนใหญ่จะมีไข้สูง ปวดศีรษะ ปวดกล้ามเนื้อ ปวดกระดูก และมีจุดแดงที่ผิวหนัง ดีนะ ที่เพิ่งเป็นครั้งแรก เพราะถ้าติดเชื้อครั้งที่สองจะมีอาการรุนแรงกว่าการติดเชื้อครั้งแรกอีก อาการที่สำคัญมี3ระยะด้วยกัน ระยะไข้จะมีไข้สูงเกือบตลอดเวลา หน้าแดง เบื่ออาหาร แถมคลื่นไส้อาเจียนอีก บางครั้งอาจมีจุดแดงตามลำตัว แขนขา ระยะเนี้ยจะเป็นอยู่ราว 2-7 วัน และอาการจะแตกต่างจากไข้หวัด ตรงที่จะไม่มีน้ำมูก และไม่มีอาการไอ ส่วนระยะช็อกไข้จะลดลง ในบางรายอาจจะซึม มือเท้าเย็นชีพจรเบาแต่เร็ว จะปวดท้องโดยเฉพาะบริเวณใต้ชายโครงขวา ปัสสาวะก็ออกน้อย หรือบางทีอาจมีเลือดออกง่ายด้วย เช่น มีเลือดกำเดาไหล อาเจียนเป็นเลือด อุจจาระมีสีดำ หากไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้องอาจถึงตายได้นะ สุดท้าย ระยะฟื้น อาการจะเริ่มดีขึ้น เริ่มอยากรับประทานอาหาร ปัสสาวะออกมามากขึ้น อาจมีจุดแดงๆเล็กๆขึ้นตามตัว แขนขา
ใช่เลยครับ และอาการวิกฤตของไข้เลือดออกที่น่ากลัวเลย นั่นก็คือ อาการช็อก เพราะระบบไหลเวียนของโลหิตล้มเหลว ซึ่งมีอาการ 1. ไข้ลดลงอย่างรวดเร็ว มือเท้าเย็น 2. กระสับกระส่าย ชีพจรเบาเร็ว ความดันโลหิตลดลง แต่ก็ยังมีสตินะครับ พูดคุยรู้เรื่อง 3. กระหายน้ำ ถ่ายปัสสาวะน้อย 4. ปวดท้องกระทันหัน และ 5. มีเลือดกำเดาไหล หรืออาเจียนเป็นเลือด ถ่ายอุจจาระดำ ถ้าไม่ได้รับการรักษาทันที จะเสียชีวิตภายใน 12-24 ชั่วโมงเลยนะ การรักษาโรคนี้จึงเป็นการรักษาตามอาการ และประคับประคองให้ผู้ป่วยฟื้นตัวได้เองเท่านั้น ถ้าผู้ป่วยมีไข้สูงก็ควรใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดตัวเพื่อให้ไข้ลดนะครับ หรือว่าถ้ามีอาการอ่อนเพลียก็ควรดื่มน้ำผลไม้ หรือน้ำตาลเกลือแร่บ่อยๆแทน แต่ถ้าอาการยังไม่ดีขึ้นอีก ก็ควรรีบพาไปพบแพทย์ทันทีเลย